ในโปรแกรม S-Note เราสามารถใส่องค์ประกอบเพิ่มเติมได้หลายอย่าง ทั้งการถ่ายภาพ ไฟล์รูปภาพ ถ่ายวิดีโอ ไฟล์วิดีโอ คลิปบอร์ด แผนที่ ไอเดียสเก็ต ภาพตัดปะ กล่องข้อความ และรูปร่าง อย่างเช่นภาพตัดปะ ก็จะเป็นภาพไอคอนที่ออกแนวน่ารักสดใสดังที่เห็นนี้ ส่วนรูปร่างก็จะเป็นรูปทรงต่างๆที่มักจะใช้งานกันบ่อยๆ โดยสามารถปรับขนาดหรือย้ายตำแหน่งได้อย่างอิสระบ่อยครั้งที่เราอยากจะเก็บบันทึกเรื่องราวภายในรูปภาพสำคัญเอาไว้กันหลงกันลืม ซึ่งฟังก์ชัน Image Note ช่วยได้ครับ โดยระหว่างการเปิดดูรูปภาพ ให้เราเลือกเมนู Image Note โปรแกรมก็จะกลับด้านหลังภาพมาให้เราเขียนรายละเอียดต่างๆ ด้วยลายมือของเราเอง เอง และหากรูปภาพใดที่เคยมีการจดบันทึกที่ด้านหลังภาพเอาไว้ ก็จะสังเกตว่าที่มุมบนขวาของรูปภาพจะมีสัญลักษณ์ปรากฏอยู่ซึ่งเราสามารถพลิกรูปภาพเข้าไปดูรายละเอียดที่เคยจดบันทึกเอาไว้ได้ในทันที แอปพลิเคชันดีๆสำหรับตกแต่งรูปภาพที่มาพร้อมกับ Galaxy Note สอง ก็คือแอปพลิเคชัน Paper Artist นั่นเองครับ ซึ่งจริงๆแล้วการใช้งานแอปพลิเคชันนี้แบบเต็มๆจะต้องเสียเงินซื้อ และในขณะนี้ยังไม่เปิดให้ซื้อหรือดาวน์โหลดใน Google Play Store จะมีเฉพาะใน Galaxy Note สอง เท่านั้น ซึ่งเราสามารถใช้งาน Paper Artist ตัวเต็มใน Galaxy Note สอง ได้แบบฟรีๆเลยทีเดียว ซึ่งในตัวโปรแกรม Paper Artist ก็มีลูกเล่นและเอฟเฟกต์ต่างๆสำหรับตกแต่งรูปภาพ ให้เลือกใช้งานมากมายจริงๆครับ โดยมีเครื่องมือหลักๆให้เลือกใช้ก็คือ แปรงทาสี ดินสอ และยางลบ ซึ่งสามารถปรับขนาดได้ รวมไปถึงมีกรอบรูปให้เลือกอีกด้วย เอฟเฟกต์ในโปรแกรม Paper Artist นั้นมีให้เลือกเยอะมากๆครับ โดยเมื่อเราเลือกเอฟเฟกต์ไหน สไตล์ของรูปก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย อย่างเช่นเอฟเฟกต์ปากกาสักหลาดนี้ ก็จะเน้นสีสันที่สดใส นอกจากที่เราจะสามารถป้อนข้อมูลค้นหาได้ด้วยการใช้คีย์บอร์ดได้แล้ว ก็ยังมีฟังก์ชันที่ช่วยแปลงการเขียนด้วยลายมือ ให้กลายเป็นตัวอักษรได้ด้วยครับ ซึ่งใครที่ถนัดการเขียนด้วยลายมือ ก็น่าจะชื่นชอบฟังก์ชันนี้มากเป็นพิเศษ ส่วนการแสดงผลหน้าเว็บไซต์นั้น โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์บน Galaxy Note สอง สามารถทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ แสดงผลได้อย่างเต็มรูปแบบทั้งไฟล์แฟลชและข้อความภาษาไทย มีการประมวลผลที่รวดเร็วลื่นไหล ทั้งการเลื่อนหน้าและการซูม แม้กระทั่งหน้าเว็บไซต์ขนาดใหญ่ก็ตาม และแน่นอนว่าสามารถรองรับการเปิดใช้งานหลายหน้าต่างพร้อมกันได้ซึ่งก็มีการทำงานที่ไหลลื่นเช่นเดียวกัน โปรแกรม Samsung App ก็คือศูนย์รวมแอปพลิเคชันที่น่าสนใจประเภทต่างๆ ที่ทาง Samsung คัดสรรเอาไว้ให้มาอยู่ภายในที่เดียวกัน โปรแกรม ChatON ก็คือโปรแกรมสำหรับแชทที่พัฒนาโดย Samsung เอง ซึ่งปัจจุบันก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ โดยมีฟังก์ชันพื้นฐานเกี่ยวกับการแชทอยู่อย่างครบถ้วนรวมไปถึงมีไอคอนแสดงอารมณ์แบบต่างๆ ให้เลือกใช้มากมาย ด้วยฟังก์ชัน AllShare Play ก็ทำให้เราสามารถแชร์ไฟล์ข้อมูลทุกประเภท ระหว่างอุปกรณ์ที่มีฟังก์ชัน AllShare Play ด้วยกันได้ ผ่านทางระบบ Wi-Fi หรือเครือข่ายมือถือได้ทันที Samsung Galaxy Note สอง นั้นสามารถเก็บบันทึกข้อมูลไว้บน Cloud Storage ได้แบบฟรีๆ ด้วยบริการ Dropbox นั่นเองครับโดยสิทธิพิเศษสำหรับผู้ใช้ Galaxy Note สอง เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็คือ จะมีพื้นที่ให้ใช้งานได้ฟรีถึง ห้าสิบ กิกะไบต์เลยทีเดียว Game Hub ก็คือศูนย์รวมของเกมประเภทต่างๆ ที่สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียด และดาวน์โหลดได้ทันที โดยมีการทำงานร่วมกับโปรแกรม Samsung App นั่นเอง แน่นอนว่าโปรแกรม Social Network อย่าง Google Plus ก็มีติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานในตัวอย่างแน่นอน โดยมีฟังก์ชันใช้งานที่ครบครันอย่างที่คุ้นเคยกันดี ในโปรแกรม Learning Hub ก็จะเป็นเหมือนกับชั้นหนังสือที่รวบรวมสื่อการสอนต่างๆเอาไว้ ซึ่งน่าจะเหมาะกับเด็กนักเรียนมากเป็นพิเศษ ซึ่งสื่อการสอนบางรายการก็อาจจะมีทั้งรูปแบบของหนังสือสำหรับเปิดอ่าน และคลิปวิดีโอประกอบเนื้อหา ที่ช่วยให้เด็กนักเรียนเกิดความรู้สึกสนุกสนานกับการเรียนรู้เนื้อหาต่างๆมากขึ้นนั่นเอง และแม้กระทั่งผู้ใหญ่เอง ก็สามารถเปิดดูเพื่อความเพลิดเพลิน หรือเพื่อเสริมความรู้ได้ด้วยเช่นกันครับ
The cave was a bit grotty, though. Rumple found an old photograph. It showed Granny and Rumple aged six, and it was covered in dust.
โปรแกรมแผนที่ที่มาพร้อมกับสมาร์ทโฟน Android ทุกเครื่องก็คือโปรแกรม Google Maps นั่นเองครับ ซึ่งก็มีฟังก์ชันพื้นฐานที่น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ส่วนฟังก์ชันใหม่ที่น่าสนใจก็คือฟังก์ชัน Street View นั่นเอง ซึ่งช่วยให้เห็นภาพของสถานที่นั้นๆแบบสมจริง ในลักษณะของภาพสามมิติรอบทิศทาง สามารถเลื่อนจุดศูนย์กลางของการแพนกล้องไปยังตำแหน่งที่เราต้องการได้ มีการประมวลผลที่รวดเร็วลื่นไหล ทั้งการหมุน การเลื่อน และการซูม โปรแกรม Reader Hub นั้นก็เป็นเหมือนกับชั้นวางหนังสือที่รวบรวมเอาหนังสือประเภทต่างๆมาไว้ในที่เดียวกัน โดยหนังสือแต่ละเล่มก็จะใช้เวลาในการโหลดที่มากน้อยต่างกันไป ขึ้นอยู่กับจำนวนหน้าของหนังสือแต่ละเล่ม และแน่นอนว่าสามารถใช้ประโยชน์จากปากกา S Pen ได้ ในการทำไฮไลท์ส่วนของเนื้อหาที่สำคัญ หรือเขียนเขียนลงไปบนหนังสือได้ทันทีส่วนกราฟิกที่แสดงเวลาเปลี่ยนหน้า ก็จะดูเหมือนเป็นการเปิดหน้าหนังสือจริงๆครับหากต้องการนำหนังสือใหม่ๆมาวางไว้บนชั้นหนังสือเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปค้นหาและดาวน์โหลดหนังสือได้ใน Reader Hub Store นั่นเอง โปรแกรม S Suggest ก็คือศูนย์รวมของแอปพลิเคชันที่น่าสนใจมากเป็นพิเศษในหมวดหมู่ต่างๆ ซึ่งระบบของทาง Samsung เองได้คัดเลือกเอาไว้ให้ หากซื้อเครื่องมาแล้วไม่แน่ใจว่าจะลงแอปพลิเคชันอะไรดี โปรแกรม S Suggest ช่วยคุณได้ครับ แน่นอนครับว่าโปรแกรมพื้นฐานอย่าง YouTube ก็มีติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานอย่างแน่นอน โดยสามารถรองรับคลิปวิดีโอความละเอียดสูงได้แบบสบายๆ และยิ่งดูกับจอภาพขนาดใหญ่ ห้าจุดห้า นิ้วของ Galaxy Note สอง ด้วยแล้ว ก็ยิ่งได้อรรถรสมากเป็นพิเศษครับ